สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคทุกคนวันนี้นะครับผม เราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเกี่ยวข้าวนิดหน่อยแล้วก็พามาดูว่าแบบเวลาคนเขาเกี่ยวข้าวทำอะไรอะไรคือ หรือว่าเอาง่ายๆฤดูเกี่ยวข้าวเนาะ
ใช่ใช่
เขาเกี่ยวข้าวตอนเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาทำอะไรบ้างยังไงบ้างก่อนจะกลับบ้านหรือว่าอะไรนะครับผมนี่ตอนนี้คือทุ่งนาอยู่ด้านล่างนะผมทุ่งนาใหญ่กว้างนะแล้วก็ผมจะลองเกี่ยวข้าวดูด้วยนะครับผมอันนี้ลุงของผมนะครับทุกคนนี่นี่หล่อๆเลยครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะลงไปเกี่ยวข้าวกันครับทุกคนตอนนี้คือคือที่คนเยอะๆแบบนี้นะครับผมคือเขาจะแบบมาช่วยกันเนาะใช่ไหมครับเขาจะมาช่วยกันใช่ไหมครับ
เออ ครับผม
อ๋อคือแบบนะทุกคนเขาก็จะช่วยกันแบบอะไรนะครับผมอ๋ออันนี้ไหนครับ นี่ที่เกี่ยวข้าวนะครับผมคือตอนนี้ลุงเขานั่งพักเดี๋ยวเขาเราโอ้ตอนนี้กินไม่อยากเขาเรากินหรอ
นั่งไงไม่เห็นเหรอ
รากิน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราลองไปเกี่ยวข้าวดูนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองไปเกี่ยวข้าวกันดูไป โอเคทุกคนก่อนที่เราจะลองไปเกี่ยวข้าวนะครับผมก็นี่นะครับผมคือตอนนี้นะครับผมคือเป็นป้าป้าลุงลุงนะครับผมนะที่แบบยังไงครับผมคือแบบจะคอยทำอาหารสักนิดหน่อยนะครับผมซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะรอเกี่ยวข้าวต่อใช่ไหมครับอีกเยอะไหมครับ ข้าวเหลือเยอะไหมครับ
พักอีกครึ่งชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่
เล่นอะไรที่เราอยู่แล้ว
นี่นี่นี่มีแม่น้ำไหลลงมาด้วยนะครับทุกคนโอ้โห โคตรเจ๋งสุดยอดข้างในน่าจะเป็นแบบไม้แบบ อะไรครับผมคือตรงจุดนี้ผมมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวแบบจะพาเพื่อนๆหาหอยหาปลามาครับผมตั้งใครเอามาดูล่ะ อ๋ออันนี้ เป็นพริกนะครับผม อ๋อเป็นเครื่องปรุงอาหารต่างๆนะผม แบบทำเอาไว้ให้กินแบบคนที่แบบมาช่วยแบบการอะไรครับผมเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวทุกคนนะ นี่ อันนี้ก็คือผักอะไรแบบ ตามป่าตามเขาธรรมชาติ นี่ตั้งไงมือดูเหรอ
เนื้อตี
อ๋อ เรียกไม่ถูกครับผม นี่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  ว้าวสุดยอดเลยครับผม
วันน้อยวันน้อยแหละพอได้
นี่มีแกงมีอาหารแบบของป่าแบบธรรมชาติเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือต้มแกงนะครับทุกคนนี่นี่นี่ เดี๋ยวก็จะแบบทำให้แบบคนที่แบบ มาช่วยกันเกี่ยวข้าวเนาะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้ช่องอะไรครับ
ไวโอชิตครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> นั่นแหละ ใช่ใช่ผมที่แบบมาช่วยกันเกี่ยวข้าวแล้วก็กินนี่มีไก่ด้วยครับผม นี่ทุกคนมีไก่ไก่ตัวเป็นๆเลยนะครับผม
ก็แล้วคลอแล้ว
นี่วิธีการแบบเผาไก่นะครับผม
คอมิดบ้านกูหรือเปล่าเนี่ย
วัดเทชัวอาชัว
ปะคูปะเทกได้ยะ
อ๋อนี่ไงเคยเห็นไหมล่ะที่พิน่าเนี่ย
อืม
ก็ไอตัวนี้ไง
<laughs> เออไหนไหนอ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ได้พินานะ
อันนี้เขียดเขียด
อันนี้คือโกะ
โกเขียดใช่ใช่ใช่
อืมจะตาย
ไปซะไปไปเกี่ยวข้าวพาไปเกี่ยวข้าวหน่อยสิ นี่โอเคทุกคน นี่นะผมคือเวลาคนที่อยู่ในป่าในเขาแบบอยู่กับธรรมชาตินะครับผมก็จะต้องแบบทำกินเองอะไรเองนะครับผมก็ คือเราแบบไม่ได้แบบซื้อของที่สำสำเร็จรูปนะครับผมคือบางทีไก่พวกนี้ที่มันตายเราก็ต้องแบบฆ่ามันเองนะผมถ้าเกิดไม่อย่างนั้นมันก็ไม่มีใครทำให้เรากินนะผมแต่ใครที่แบบอาจจะอยู่ในเมืองหรือว่าอะไรคือบางทีผมก็เข้าใจนะผมว่าแบบเขาซื้อกินเองอาจจะแบบดราม่าว่าแบบโอ้โหมาถอนขนไก่อย่างนี้ไก่ก็เจ็บอะไรนี่นู่นนั่นนะผมคือฆ่าไก่ทำไมอะไรนี่นู่นนั่นผมไม่รู้นะผมใครกินเจบ้างนะผมแต่เราก็แบบกินพวกแบบเนื้อไก่เนื้อ เป็ดเนื้อหมูอะไรเหมือนคนทั่วไปนะผมแต่คนที่ดราม่าผมก็ไม่รู้ว่าเขากินเจอะไรยังไงนะครับผม
โมเมลโดนัลนี่นี่
นี่ถอนนะครับผมเผาเผาแล้วก็ถอนอันนี้คือวิธีเอาชีวิตรอดแบบหนึ่งก็ได้ครับผม
อ๋อ
มาโอเคทุกคนคือเราขออนุญาตเดินขึ้นมาดูนะครับผมว่าแบบเขาต่อใส่น้ำอะไรยังไงมาลองเข้ามาดูใกล้ๆครับผมคนที่แบบเขาอยู่กับป่ากับเขาก็จะแบบ ต่อใส่นุงใส่น้ำประมาณนี้นะผมแบบง่ายๆแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างนะผมคิดว่าขึ้นไปด้านบนนี้น่าจะเป็นแบบลำธารใหญ่กว้างแล้วก็ป่าค่อนข้างที่จะลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับผม โหสุดยอดเนาะมอ
ครับ สุดยอดครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะพาเพื่อนๆไปเกี่ยวข้าวแล้วครับผมไปนี่ทุกคน นี่ใหญ่ๆเขาก็แบบมาช่วยกันเกี่ยวข้าวด้วยนะผมอีพี่นะให้กูบื้อเจ้าล่ะนี่ ยายเขาก็มาช่วย
บ้ากูว่าจะกูมา
เกี่ยวข้าวนะครับทุกคน
ดอ
ถ้าใครมันเหรอถ้าดอกเหรอ
พวกเขาก็ดอ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า
นอตดอ
ผัก ผักใบพระ ผักใบพระ นี่อันนี้คือ อาหารที่แบบยายจะชอบกินเนาะเนาะวิเมีย น่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ ยายชอบกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกินตั๊กแตนดูนะครับผมพอสักว่าที่ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะขอลองกินตั๊กแตนดูนะครับผม พี่นึกว่าเอากว่าช่วยนึกแต่
อ๋อนั่นนี่ อ๋อนั่นทำนะ
อ่าโอเคทุกคน
ให้มันมาทำคุณ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอลองกินตั๊กแตนดูนะครับผม อืม เวีย มันจะรู้สึกมันๆนะครับทุกคน คือ ผมไม่รู้ว่าแบบมันสุกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะผม แต่แบบ ป้าๆยายๆเขาบอกว่ากินได้นะครับผมผมก็กิน
เนี่ยแหละมาเต้าหยับเลย มันนี่จะแพ้จีเนาะ
อือหือ เนี่ย
มันไม่เทมกันหน่อยมันอย่าช่วยดิ
มา ลองกินดูสิ เดี๋ยวลองให้ตอมอกินดูครับผม เป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อยแบบพูดไม่ถูกเลยครับ
อืมอร่อยแบบพูดไม่ถูกนะครับผม นั่นแหละทุกคน โคตรเจ๋งสุดยอดเลยครับผม นี่โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมคนจะมาเริ่มเกี่ยวข้าวในทุ่งนากันแล้วนะครับผมนี่ดูดูดูโอ้เขาเกี่ยวกันแบบโคตรแบบมืออาชีพนะครับทุกคนไหนเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวดูบ้างครับกม จะหลับวะพ่อเราไว้จะหลับ โอเคทุกคน นี่ข้าวที่ผมเกี่ยวได้นะผม ดูดูดูคือแบบ ลุงลุงป้าป้าดูยายยายเกี่ยวข้าวยิ่งมืออาชีพนะครับผม มามา ต้องมาลองเกี่ยวดูไหมครับ
ไม่ครับ
เกี่ยวเป็นไหม
เป็น
ไม่เป็น
อากาศเย็นมากนะครับเนี่ยอากาศเย็นมากอากาศไม่ร้อนครับอากาศเย็นครับ
นี่ เฮ้ยทุกคนเกี่ยวข้าวมันจะดูเหมือนง่ายนะผมผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะผม อ่ะนะทุกคน การเกี่ยวข้าวเหมือนดูว่ามันจะง่ายนะผมแต่มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบนี้นะคือไม่มืออาชีพหรือว่าแบบไม่ชินจริงๆนะผมก็เกี่ยวไม่เป็นไม่ถูกนะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวผมพา เพื่อนๆมาดูยายเกี่ยวข้าวนะครับผมอืม ยายนี่น่าจะอายุประมาณ หลายปีแล้วนะผมพี่เนโนโอ๊ตเป็นนี่เดี๋ยวแหละ
我你这个人。
แต่ก็ยายเลย <laughs> ยายบอกว่าอายุร้อยปีแล้วนะทุกคนอ่ะนี่แหละนะทุกคนดูครับผม ยายอายุร้อยปีแล้วแต่แบบคือแบบโคตรแข็งแรงอยู่เลยครับผมเห็นไหมทุกคน นี่นี่นี่เมล็ดข้าวก็จะประมาณนี้นะครับผม อือหือดูยายเกี่ยวแบบ เก่งกว่าผมเลยยายเกี่ยวแบบโคตรมืออาชีพนะครับผมนี่ก็เกี่ยวข้าวเต็มเต็มไปหมดนะครับทุกคน มาโอเคทุกคน นี่นะผมใส่หมวกมาแล้วครับผม โอเคตอนนี้คือเขาหยุดพักกินคงกินข้าวกันนะผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแบบกินข้าวอะไรยังไงนะผมนี่น้องเมวิลล่ามึงอ่ะ
嗯，
เนาะ
啊我咧，
หมอนาคือมันด้วยล่ะ อ๋อด้วยเนี่ย
我对，嗯，
เดี๋ยวดาบ้ามีเดียว
啊我咧。
อ๋อเอาเดี๋ยวด้วยอะไรจะน่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมากินข้าวกันดีกว่านะครับผม มา นี่อันนี้บ้านเล็กๆหลังหนึ่งนะครับผมในป่าในเขาแล้วก็ กลางทุ่งนุงทุ่งนานะครับผมนี่ นี่ข้าวจานใหญ่ครับผม นี่ทุกคนมามาดูอาหารเยอะแยะนะครับผม นี่ เหนื่อยไหมครับผมอะไรเยอะๆโอเคเดี๋ยวผมจะขอลองมากินข้าวกินอาหารดูนะครับผมมาข้าวหลัดชนะ โอ้
อีหมอตอนย้ายหมอมึงอะไร
ยายเอป้าเขาให้กินน้ำอมฤตนะครับผม เดี๋ยวลองกินดูครับผม อ่า อ่า
เอาเวีย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวขอกินน้ำอมฤตต่อครับยายบอกว่ากินได้
มึงเป็นได้ทุกอะไรเบ้
อร่อยมากน้ำอมฤตนะครับทุกคน มันคือน้ำอมฤต
อืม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 
โอเคทุกคนก็กินข้าวกับ ป้าปานนาอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่นี้แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไป